สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระบ้านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นำพระ มาให้ได้ชมได้เช่าหาสะสมกัน นะ ก็มี ก็คัดสวยๆมาให้พี่ได้ชมนะครับ เผื่อพี่ท่านใดถูกใจ ยังไงนะครับ นี่ ช่องทางการติดต่อนะพี่นะ นี่ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะพี่นะ หรือ พี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์นะครับ ก็รบกวนโทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด ได้นะครับนะ นี่ <coughs> นะครับ ส่วนพี่ๆท่านใด เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็สามารถกดติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะ ส่วนช่องทางการชำระเงินนะครับ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับ แล้วแต่พี่สะดวกแบบไหนนะ นะครับ นี่ช่องทางการติดต่อผมจะขึ้นไว้แบบนี้นะ นี่ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาชมพระรายการแรกนะพี่นะขออนุญาตซูมนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ อุ้ยโอ้โหฟ้าขึ้นหน่อยนะครับ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ นี่ วัดอมฤตารามนะครับ วัดบาง บางว่านะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมลงยาแบบนี้นะครับ นี่ สวยคมชัดแบบนี้นะพี่นะ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการนี้ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ เป็นรายการที่สองนะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่นะ นี่เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ รายการที่สองนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ นี่กรอบสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามนะครับ เป็นสิงห์หลวงพ่อกลวยนะ เป็นเนื้อตะกั่วกะเหล่านะพี่นะนี่เป็นสิงห์หลวงพ่อกลวยเนื้อตะกั่วกะเหล่าแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการที่สามนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับ นี่ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำ เหรียญสภาพผิวสวยนะครับ คมชัด นี่ อันนี้รายการที่สี่นะพี่นะ สองสี่แปดสี่ด้วยนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพิมพ์เจ็ดชั้นนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับนี่ เลี่ยมจับขอบโบราณนะครับเลี่ยมเปิดหน้าหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่รายการที่ห้านะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่หกนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เลี่ยมจับขอบไว้แบบนี้นะครับนี่ เนื้อหา นี่ครับประมาณนี้นะพี่นะรายการที่หกนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะ เป็นพระรอดนะครับนี่เป็นโอ้โห นี่พระรอดองค์นี้สวยนะครับเนื้อเกลานะพี่นะเป็นพระรอดนะครับนี่ หน้าตาสวยคมชัดนะครับนี่ ด้านหลังนะพี่นะนี่ หลังอุ้มอูมนะครับนี่ นี่รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่เป็นพระรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะครับ รายการที่แปดนะพี่นะ นี่มาพร้อมตลับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันจับต้องได้ อันนี้รายการที่แปดนะครับ ต่อไปนะ รายการที่สิบนะครับ เป็นพระเนื้อผง นะครับเป็นพระเนื้อผงพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับหลวงปู่สุขนะเลี่ยมพลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะ นี่เลี่ยมพลาสติกเก่านะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักปิดทองนะครับ นี่ รายการที่เก้านะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันนะวัดพระญาตินะครับสองสี่หกเก้านะพี่นะ นี่ รายการที่สิบนะครับรายการนี้ ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะพี่นะเป็นพระสมเด็จจิตรลดานี่ มาพร้อมตลับสวยๆแบบนี้นะครับนี่เป็น พระมาพร้อมตลับแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ เป็น พระเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ รุ่นแม่ทัพนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะพี่นะ นี่ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ รายการที่สิบสองนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ นะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ หรือพี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์ก็รบกวนโทรเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับ เบอร์ เบอร์นี้เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ กับเบอร์ไลน์สามารถ แอดได้นะครับ เบอร์เดียวกันนะพี่นะ นี่ รายการที่สิบสามนะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ เป็นพระผงสุพรรณ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะ เป็นพระเนื้อดินผงสุพรรณนะครับ ด้านหลัง ยังเห็นเป็นรอยนิ้วมือนะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสามนะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นพระเหรียญ หลวงพ่อเพชรนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อเพชร นี่พระครูวิ บูลธรรมสารนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันหรือเกาะพังงานนะครับ นี่ รายการที่สิบสี่นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ นะ ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะพี่นะ จัดเก็บปลายทางเราก็ไม่บวกเพิ่มนะครับ นี่จัดส่งฟรีนะ ขอแค่พี่ๆรับของก็พอนะครับ ไม่บวกเพิ่มนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผง จุ่มลักนะพี่นะ เป็นพระเนื้อผงจุ่มลักด้านหลังเป็นยันนะครับ มียันแบบนี้นะพี่นะ ดูนะครับ ปิดตาลงรักเก่าๆนะครับ รายการที่สิบห้านะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิม นะ นี่องค์นี้ออกวัดหนองหลวงนะพี่นะ องค์นี้ออกวัดหนองหลวงมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้นะครับ เลี่ยมกันน้ำ แล้วก็อัดใส่กรอบนะครับ สวยๆนะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่ศรี นี่ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่นะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะอาจารโลนะครับนี่โหเหรียญนี้สวยนะครับ ดูรายละเอียดคมชัดแบบนี้นะมีเสี้ยนตรงนี้นี่นี่ ดูนะครับนี่ด้านหลังนะครับเขียนว่ารุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะครับวัดป่าถำถ้ำข้าม นะครับจังหวัดสกลนครนะพี่นะรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับโอ้โห เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ สองสี่หกหกนะเหรียญห่วงเชื่อมสองสี่หกหก เนื้อเกลาเลยนะดูเนื้อออกเป็นเกลาเป็นสีน้ำตาลเลยนะพี่นะเนื้อเนื้อเหรียญเกลานะครับรายการที่สิบเก้านะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับนี่ เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนห้าเหลี่ยมนะครับ เคลือบนะครับพระขุนแผนเคลือบนะครับกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่นะ นี่ดูเนื้อเก่าๆเลยนะนี่ ดูนะครับนี่ แต่ ดูละปิดทองนะครับเคลือบแล้วปิดทองสวยๆแบบนี้นะ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงจุ่มลักนะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงจุ่มลักเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับนี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ชะลูดหรือเปล่านะครับนี่ องค์นี้จะย่อมลงมานะครับน่าจะเป็นพิมพ์ชะลูดนะครับนี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงจุ่มลักเก่าๆแบบนี้นะพี่นะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะนี่ นี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ราคาไม่แรงนะครับราคาแบ่งปันด้วยนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ เป็นเหรียญ พระเหรียญหลวงพ่อโสธรครับเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะพี่นะ เหรียญนี้เป็นกะไหล่ทองนะครับเป็นออกสีทองนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมลงยานะครับ นี่ เป็น ลงยาปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับครบแปดรอบหลวงปู่ทิมนะ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับนี่เป็นเหรียญ พระเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนะปีสองสี่หกห้านะครับนี่ นี่ รายละเอียดคมชัดแบบนี้นะพี่นะสวยๆ เหรียญ ผิวเหรียญโลหะเก่านะครับนี่เก่านะรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหกนะครับนี่เป็นพระเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงนะครับลมดำนะเป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาสวยๆนะครับ นี่ รายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ องค์นี้เป็นเหรียญพ่อกันเนื้อทองแดงลมดำลงยานะพี่นะลงยาสวยๆแบบนี้ครับสองสี่หกเก้านะพี่นะ นี่พลิกด้านหลังมานะครับนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ผิวเดิมๆนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ เอ้ยอันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพ่อกลั่นนะห้าร้อยบาทนะครับ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่ ยี่สิบแปดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ เป็นเหรียญนะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าเนื้อสำริดนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าเนื้อสำริดนะครับนี่ ตรงนี้เป็นหนุมานนะครับแล้วก็มีนี่พนมมือสองข้างนะครับตรงกลางเป็นคล้ายๆพระพุทธนะพี่นะนี่ นี่นะครับเหรียญหล่อเนื้อเกลาสำริดนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตา ท้ายย่านนะครับนี่ เป็นพระปิดตานะครับนี่ท้ายย่านนะครับ นี่เป็นพิมพ์ชีโบนนะครับเป็นพิมพ์ชีโบนนะพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับพระปิดตานะ นี่เนื้อเก่าๆนะพี่เนี้ยดูนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบนะครับ เป็นเหรียญ หล่อสี่เหลี่ยมนะครับเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงปู่สุขนะครับนี่ เป็นพิมพ์หนุมานแบกแบกแท่นนะครับเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะพี่นะ นี่ดูนะครับด้านหลังเป็นรอยตะไบเก่าๆนะเนื้อเก่าๆนะครับนี่ดู นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะพี่นะ นี่ห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวผมมาทบทวนช่องทางการติดต่อนะครับนี่ช่องทางการติดต่อผมจะขึ้นไว้แบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ นะหรือพี่ท่านใดนะครับไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับก็รบกวนโทรที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถาม พูดคุยกันได้นะครับสนใจรายการไหนนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะพี่ จัดส่งไปทางเราก็ไม่บวกเพิ่มนะครับมีจัดส่งไปทางกับแบบโอนนะครับไม่บวกเพิ่มนะ นี่ มาต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับนี่เป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่เป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่ทิมเป็น เนื้อเปียกทองเก่านะพี่นะเป็นเนื้อเปียกทองเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆนะครับนี่ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับรายการนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะครับนี่เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพสายทองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะพี่นะดูนะครับ นี่เป็นเนื้อเปียกทองเก่านะพี่นะดูนะครับขนาดมีรอยตะไบนะครับนี่เป็นพระเปียกทองเก่านะครับ นี่ นี่นะ รายการที่สามสิบสองนะครับนี่ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ มาพร้อมตลับสวยๆแบบนี้นะพี่นะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่ด้านหลังมีรอยจานนะครับ นี่มีรอยจาน นี่นะครับเป็น นี่เหรียญเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะคราบดินเบ้าเดิมๆนะครับ รายการนี้รายการที่สามสิบสามนะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับนี่ เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งนเรศวรวังจันทร์นะครับเป็นพระกิ่งนเรศวรวังจันทร์นี่มีตอกหมายเลขนะครับนี่ด้านไหนนะ เป็นเลขหนึ่งหรือเปล่านะผมหนึ่ง หนึ่งหกเหรอครับนี่หนึ่งหกแล้วก็มีโค้ดนะครับมีตอกโค้ดอุดกิ่งนะ เขย่ามีกิ่งนะครับนี่ สวยๆดำๆแบบนี้เลยเดิมๆนะครับรายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่สามสิบสี่นะพี่นะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ สามสิบห้านะพี่นะนี่ รายการที่สามสิบห้านะเป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งนเรศวรนะครับนี่เป็นพระกิ่งนเรศวรนะ นี่ มีตอกโค้ดอุดกิ่งนะครับมีตอกหมายเลขห้าสองสองนะครับองค์นี้ตอกหมายเลขห้าสองสองนะ นี่สภาพสวยเดิมๆนะครับเป็นพระกิ่งนเรศวรนะครับ นี่รายการที่สามสิบห้านะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับ รายการที่สามสิบหกนะ เป็นพระท่ากระดานสนิมแดงนะเป็นพระกุท่ากระดานสนิมแดงนะพี่นะ นี่ ดูนะเป็นสนิมแดงเก่าๆแบบนี้นะด้านหน้าเป็นปิดทองนะครับด้านหน้าปิดทองนะ นี่มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆนะครับนี่ รายการนี้นะครับ เปิดไว้ สามพัน บาทนะพี่นะรายการนี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะพี่นะ รายการที่สามสิบหกนะครับรายการนี้ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อผงคุกลักจุ่มลักนะพี่นะ องค์นี้เป็น เนื้อผง คุกลักแล้วก็จุ่มรักอีกทีนะพี่นะนี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆแบบนี้นะพี่นะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆนะครับรายการนี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะพี่นะ รายการนี้ สามพัน บาทนะครับนี่เลี่ยมเงินนะครับเฉพาะค่าเลี่ยมเงินน่าจะเป็นพันแล้วนะพี่นะเลี่ยมเงินเข้ารูปแบบนี้นะครับ นี่แกะลายยกซุ้มนะพี่นะรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ นี่ <coughs> ต่อไปรายการที่ สามสิบสองนะฮะเอ้ยสามสิบแปดนะครับต่อไปรายการที่สาม สามสิบแปดนะ เป็นพระระฆังหลังคล้อนนะครับนี่เป็นพระระฆังหลังคล้อนนะครับนี่เป็นพระเก่านะครับพระเก่าพระลึกนะเนื้อ นี่ นี่นะครับนี่เนื้อโลหะเก่าๆมามาเลี่ยม เลี่ยมกันน้ำงานจิวเวลรี่สวยๆแบบนี้นะพี่นะเป็นงาน แกะลายฝังเพชรฝังอะไรนี้สวยๆนะพี่นะ นี่รายการนี้เอา สามพัน บาทนะครับนี่เนื้อโลหะเก่าๆนะพี่นะมีรอยตะไบนะครับนี่ เป็นพระระฆังหลังค้อนนะครับเปิดไว้ สามพัน บาทนะครับรายการที่สามสิบแปดนะพี่นะ รายการนี้สามสิบแปดนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะนี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมเนื้อหา ฟอร์มมันๆแบบนี้นะครับเนื้อหาฟอร์มมันๆนะ เม็ดนี่เนื้อหามวลสารชัดเจนแบบนี้นะพี่นะ นี่เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ นี่ มาพร้อมเลี่ยมเงินแกะลายยกซุ้มนะครับมาเลี่ยมเงินแกะลายยกซุ้มหนาๆนะพี่นะนี่ ดูนะครับนี่เลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะ รายการนี้ สามพัน บาทนะครับรายการที่สามสิบเก้านะครับนี่ ต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบนะครับรายการสุดท้ายนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ พิมพ์ นี่นะครับพิมพ์สวยเนื้อหาเกลานะครับมวลสารชัดเจนนะพี่นะองค์นี้ นี่ เจ้าของเลี่ยมเงินหนาๆแกะลายยกซุ้มแบบนี้นะพี่นะเลี่ยมเงินหนาๆแกะลายยกซุ้มนะพี่นะไม่ผิดหวังนะครับนี่พร้อมใช้นะ สามารถเช่าไปแล้ว แขวนขึ้นคอได้เลยนะครับนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่สี่สิบนะ นี่รายการนี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะพี่นะ นี่ชอบสนใจยังไงอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ พูดคุยกันนะ นี่ตามช่องทางที่ขึ้นไว้เมื่อต้นคลิปนะครับนะส่วนวันนี้นะครับ ผมก็นำพระมาให้พี่ๆได้ชมทั้งหมด สี่สิบ รายการนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นขึ้นเมื่อต้นคลิปนะครับนะวันส่วนวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะปิดจบคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่ให้การติดตามกันมาโดยตลอดสนับสนุนกันนะผมส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ